ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 53 คุณสมบัติดั้งเดิมของวิญญาณ ว่ากระไร ไปหยุนเฟยเอ่ยปากถามด้วยความสับสน ขณะที่ไม่ทราบจะทำอย่างไรหลังจากได้ยินคำพูดอย่างกระทันหันของชายชรา ชายชราขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางสำรวจอย่างละเอียดก่อนจะปล่อยข้อมือไปหยุนเฟยลงในที่สุด จากนั้นกลับไปนั่งที่เดิมอย่างเชื่องช้าและก้มหน้าใคร่ครวญโดยไม่ปริปาก ผู้อาวุโสท่านบอกว่าในร่างข้ามีพลังธาตุน้ำแข็งแฝงอยู่ หมายความอย่างไร เมื่อชายชราเงียบงันเช่นนี้ ไปหยุนเฟยจึงกังวลอยู่ไม่น้อยด้วยคำพูดไม่กี่คำของผู้อาวุโสท่านนี้ก็ทำให้มันทราบแล้วว่าเรื่องราวต้องไม่ปกติ แทนที่จะตอบคำถามไปหยุนเฟยชายชรากลับเงยหน้าขึ้นจ้องมองไปหยุนเฟยอยู่เนิ่นนานด้วยสีหน้าประหลาดพิกลสุดท้ายจึงกล่าวว่า เจ้าฝึกปรือพลังวิญญาณอย่างไร ข้าฝึกปรือพลังวิญญาณอย่างไร ไปหยุนเฟยกล่าวอย่างงุนงง ข้าเพียงฝึกปรือตามเคล็ดฝึกปรือวิญญาณที่ท่านมอบให้เป็นไรหรือมีอันใดผิดพลาด หรือมีอันใดผิดพลาด สีหน้าชายชรายิ่งกลายเป็นประหลาดกว่าเดิม หรือเจ้าไม่ทราบว่าผู้ฝึกปรือวิญญาณอื่นต้องใช้เวลาฝึกปรือพลังวิญญาณเท่าใด ไปหยุนเฟยงงงันวูบ หลังจากใคร่ครวญเล็กน้อยจึงกล่าวว่า ข้าต้องทราบแน่นอนข้ามีสหายคนหนึ่งซึ่งฝึกปรือพลังวิญญาณได้รวดเร็วกว่าข้าเล็กน้อย อาจเป็นเพราะข้าไม่มีพรสวรรค์เพียงพอ ถึงตอนนี้ไปหยุนเฟยได้แต่เกาศีรษะด้วยท่าทีละอายพลางคิดว่าที่ฝึกปรือบรรลุถึงขั้นนี้ได้ก็เพราะใช้กระบวนการอัปเกรดเป็นทางลัดไม่เช่นนั้นคงด้อยกว่าหลี่เฉิงเฟิงมากมายนัก เจ้าว่ากระไร ยังมีอีกผู้หนึ่งที่ฝึกปรือได้เร็วยิ่งกว่าเจ้า ดวงตาชายชราเบิกกว้างอีกครานี้ถึงกับอดไม่ได้ต้องตะเบงเสียงขึ้น คนผู้นั้นเป็นใคร โอมันเรียกว่าหลี่เฉิงเฟิงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านทางตะวันออกห่างจากเมืองลั่วซีไม่ไกลมัน ผู้อาวุโสข้ามอบเคล็ดฝึกปริญญาณกับคัมภีร์เคล็ดวิญญาณทั้งสองม้วนที่ได้จากท่านให้แก่มันไปแล้วท่าน ท่านไม่โทษว่าข้ากระมัง ไปหยุนเฟยถามชายชราด้วยท่าทีละอายอยู่บ้าง ยามนี้สีหน้าของชายชราจึงผ่อนคลายลงผู้มีพลังฝึกปรือสูงส่งเช่นท่านผู้เท่าถึงกับเสียกิริยาได้เช่นนี้เห็นได้ชัดว่าต้องได้รับความตื่นตระหนกมากมายเพียงใด ชั่วครู่ให้หลังเรากับนึกถึงเรื่องบางอย่างออกชายชราขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะเลิกให้ความสนใจไปหยุนเฟย จากนั้นเอนกายพิงต้นไม้ใหญ่พลางก้มศีรษะลงไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าท่านกำลังคิดอันใด เมื่อเห็นชายชราทำเช่นนั้น ไปหยุนเฟยก็ไม่กล้ารบกวนอีกมันไม่มีทางเลือกได้แต่ระงับความร้อนใจรอคอยอย่างกระสับกระส่ายอยู่ด้านข้าง ผ่านไปเนิ่นนานราวกับในที่สุดชายชราคอรุ่นคิดบางอย่างเสร็จสิ้นสีหน้าจึงกลับเป็นปกติก่อนจะเงยหน้าขึ้นกล่าวกับไปหยุนเฟย เด็กเอ่ย หากคาดเดาไม่ผิดเจ้าต่อสู้กับคนของสำนักทานน้ำแข็งกระมัง หรือคู่ต่อสู้ของเจ้าคือจางเจิ้นซานแห่งตระกูลจาง โอ้ ไฉนท่านจึงทราบได้ ฮ่าฮ่าอย่าลืมว่าข้าทราบว่าเจ้าต้องการแก้แค้นหรือข้าไม่ได้เตือนเจ้าว่าหากต้องการล้างแค้นต่อจางหยางต้องระวังจางเจิ้นซานและสำนักทานน้ำแข็ง ชายชราส่ายศีรษะเล็กน้อย ทว่าด้วยฝีมือในปัจจุบันของเจ้ามิคาดว่าจะเพียงพอให้ต่อสู้กับจางเจิ้นซานทั้งยังหลบหนีมาได้นี่นับว่าไร้กาจแล้ว แม้คู่ต่อสู้จะทำร้ายเจ้าบาดเจ็บภายใน แต่เมื่อเจ้าพบพานข้าอีกคราอีกทั้งสืบเนื่องจากการชี้นำของชะตาเจ้าครานี้ข้าจะช่วยเจ้า ไปหยุนเฟยแสดงสีหน้ายินดีในบัดดล ขณะที่จะขยับกายไปด้านหน้าขอร้องให้ชายชราช่วยเหลือมันขับสิ่งที่เรียกว่าพลังธาตุน้ำแข็งออกจากร่างชายชราพลันโบกมือกล่าวว่า อย่าได้ร้อนใจรออีกชั่วครู่เจ้าก็ยังไม่ถึงตายเจ้าดูเพราะเจ้าปรากฏกายขึ้นข้าจึงยังไม่ได้รับประทานเนื้อกระต่ายนี้ ยามนี้อารมณ์ขุ่นข้องของชายชราราวกับแจ่มใสขึ้นอย่างกระทันหันจึงหัวเราะพลางโบกมือใส่กองไฟตรงหน้ากองไฟก็ลอยออกไปด้านข้างในบัดดลก่อนจะหยุดลงที่ห่างออกไปครึ่งวาคอยให้แสงสว่างแก่คนทั้งคู่ จากนั้นชายชรายื่นมือออกกวัดแกว่งในอากาศกระต่ายที่ถูกย่างจนเหลืองอร่ามส่งกลิ่นหอมหวนก็ถูกตัดแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกชายชราทำท่าคว้าจับดึงดูดเข้าหาตนเอง ส่วนที่เหลือกลับลอยสู่เบื้องหน้าไปหยุนเฟย ดูท่าเจ้าคงจะหิวโหยไม่น้อยรับประทานก่อนเถอะแล้วค่อยสนทนา ไปหยุนเฟยนิ่งงันมองดูกระต่ายย่างครึ่งตัวตรงหน้าผ่านไปชั่วครู่ค่อยรู้สึกตัวรีบเอื้อมมือคว้าเนื้อกระต่ายพร้อมกับมองดูชายชราที่เริ่มรับประทานอย่างไม่รีบร้อนอีกครา ยามนี้นับว่าไม่สมควรจะเอ่ยปากอันใดอีกมิหนำซ้ำมันก็หิวโหยแทบตายแล้วสุดท้ายจึงละคำถามทั้งมวลไว้และเริ่มต้นรับประทานกระต่ายย่างในมืออย่างมุมมาม จากนั้นไม่นานทั้งชายชราและชายหนุ่มนั่งกับพื้นอย่างเกียจคร้านพลางแทะกระดูกในมืออย่างเชื่องช้ายามนี้ชายชราอารมณ์ดีอย่างยิ่งถึงกับละทิ้งท่าทีของผู้อาวุโสเคร่งขรึมเช่นก่อนหน้าไปชั่วคราว เอาล่ะเจ้าเข้ามาข้าจะขับพลังธาตุน้ำแข็งออกจากร่างให้แก่เจ้า ได้ยินดังนั้น ไปหยุนเฟยก็แสดงสีหน้ายินดีรีบเดินเข้าหาพร้อมกับมองดูชายชราด้วยท่าทีกังวลใจอยู่บ้าง ชายชรายื่นมือขวาคว้าจับข้อมือขวาของไปหยุนเฟยเช่นเดิมชั่วขณะที่ข้อมือถูกคว้าจับไปหุนเฟนเฟลบรู้สึกถึงกระแสพลังวิญญาณอันอบอุ่นจากฝ่ามือชายชราแผ่ซ่านเข้าสู่ข้อมือ จากนั้นกระแสพลังเคลื่อนจากข้อมือไปทั่วร่าง กระนั้นพลังวิญญาณในครานี้กลับดูดันรวดเร็วและอบอุ่นกว่าคราก่อนอยู่บ้าง ทว่าไปหยุนเฟยกลับไม่ได้รู้สึกอึดอัดทรมานแม้แต่น้อยตรงกันข้ามทั้งร่างมันรู้สึกอบอุ่นกระทั่งวิญญาณก็ถูกอบล้อมด้วยความรู้สึกอันอบอุ่นซึ่งสร้างความปลอดโปร่งแก่มันยิ่ง ไม่เป็นไรแล้ว ความรู้สึกปลอดโปร่งสบายพลันสายสาบูอย่างกระทันหันพร้อมกับน้ำเสียงเรียบเฉยของชายชราดังเข้าหูไปหยุนเฟย ไม่เป็นไรแล้ว ได้ยินดังนั้นไปหยุนเฟยจึงเอ่ยปากถามอย่างเหลือเชื่อ เจ้าไม่เป็นไรแล้วนี่เพียงแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเจ้าถูกจู่โจมด้วยกระบวนท่าของคู่ต่อสู้ที่แฝงพลังธาตุธรรมชาติพลังธาตุน้ำแข็งจึงแทรกซึมเข้าสู่ร่าง แม้เจ้าจะขับพลังส่วนใหญ่ออกไปได้แต่ก็ยังมีบางส่วนตกค้างอยู่ในร่าง แต่เพราะพลังฝีมือเจ้ายังอ่อนด้อยจึงไม่อาจตรวจพบได้ หากพลังธาตุที่แฝงอยู่ในร่างเจ้ายังไม่ถูกกำจัดออกไปยามที่ต่อสู้กับผู้ฝึกปรือวิญญาณที่ใช้ธาตุน้ำแข็งอีกคราก็จะประทุขึ้น เมื่อนั้นจะเป็นอันตรายต่อเจ้าอย่างใหญ่หลวง นี่ยังนับว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยได้ ได้ยินคำพูดชายชรา ไปหยุนเฟยจึงตื่นตระหนกยิ่ง แน่นอนว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับข้าอย่าได้กังวลไปเมื่อครู่ข้าสลายพลังธาตุน้ำแข็งให้กลายเป็นพลังบริสุทธิ์อยู่ภายในร่างเจ้าซึ่งจะช่วยในการฝึกปรือของเจ้าอีกเล็กน้อย ไปหยุนเฟยยังคงลูบคลำร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าอย่างกังวลแต่ก็ไม่พบอันใดผิดปกติสุดท้ายจึงได้แต่ยอมรับแต่โดยดี ไปหยุนเฟยใคร่ครวญถึงอันตรายที่เกิดขึ้นครานี้ซึ่งมันไม่ได้คาดคิดมาก่อน อีกทั้งตอนนี้ยังจัดการเรียบร้อยด้วยท่าทีประหลาดพิกล แต่ก็ไม่มีร่องรอยใดให้พบเห็นจึงได้แต่สั่นศีรษะเลิกครุ่นคิดอีก จริงสิผู้อาวุโสข้าต้องการไปยังเมืองช่วยหลิว แต่ ข้าหลงทางโปรดบอกทางแก่ข้าด้วยเถอะ ยามกระทันหันไปหยุนเฟยพลันนึกถึงเรื่องสำคัญที่สุดซึ่งกำลังเผชิญอยู่ได้จึงเอ่ยปากถามด้วยท่าทีกระดากอาย เมืองช่วยหลิว แค่ตรงไปทางทิศนี้เดินทาง2 วันเจ้าก็จะไปถึง ชายชรามองดูมันด้วยสีหน้าประหลาดพิกลก่อนจะบอกกล่าวพลางชี้ทางให้ โอ้ขอบคุณท่านมากผู้อาวุโส ไปหยุนเฟยลอบถอนใจโล่งอกพร้อมกับยินดีที่สุดท้ายมันก็ทราบทิศทางที่ถูกต้องก่อนจะเดินกลับไปนั่งก้มศีรษะครุ่นคิดบางอย่าง เด็กเอ๋ยเจ้าจะไปเมืองช่วยหลิวเพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังมณฑลเป่ยเหยียนกระมัง ไฉนเจ้าจึงต้องการไปที่นั่น เมื่อเห็นไปหยุนเฟยเงียบงันไปชายชราจึงเอ่ยปากถามอย่างประหลาดใจ ข้าต้องการไปมณฑลผิงชวนเพื่อเข้าร่วมสำนักช่างประดิษฐ์ร่ำเรียนวิชา ไปหยุนเฟยเงยศีรษะขึ้นกล่าววาจาเรื่องนี้กลับไม่จำเป็นต้องปกปิด คาดว่ายามที่ไปถึงที่นั่นข้าสมควรทะลวงผ่านถึงด่านพูดวิญญาณได้แล้วข้าทราบเกี่ยวกับการฝึกปรือวิญญาณไม่มากนักอีกทั้งข้ายังฝึกฝนเคล็ดการฝึกปรือวิญญาณของ3ด่านแรกมาแล้ว ดังนั้นข้าจึงต้องการอาจารย์ชี้แนะวิชาฝีมือสืบต่อ ทะลวงผ่านถึงด่านพูดวิญญาณก่อนจะไปถึงที่นั่น เจ้าผู้เยาว์ที่ ไฉนมันกล่าวถึงการฝึกปรือวิญญาณราวกับว่าง่ายดายนัก ชายชรากระซิบกับตนเองในใจแต่ก็ไม่แสดงท่าทีอัศจรรย์อีก จากนั้นจึงพยักหน้ากล่าวว่า โอ้เจ้าต้องการเข้าร่วมสำนักช่างประดิษฐ์ นับว่าเป็นทางเลือกที่ไม่เลวด้วยพลังฝีมือของเจ้าเมื่อบรรลุด่านพูดวิญญาณ หากคุณสมบัติดั้งเดิมของวิญญาณเจ้าไม่ขัดแย้งกับพลังธาตุไฟก็จะเลือกใช้ธาตุไฟได้นี่ย่อมเป็นการดีต่อการฝึกปรือของเจ้าหลังจากเข้าร่วมสำนักช่างประดิษฐ์ คุณสมบัติดั้งเดิมของวิญญาณ ไปหยุนเฟยกล่าวอย่างสงสัย ข้าทราบเรื่องเหล่านี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นได้โปรดชี้แนะข้าด้วยเถิดผู้อาวุโส สามด่านแรกของผู้ฝึกปรือวิญญาณเกี่ยวพันถึงการควบคุมร่างกายสามด่านต่อมาได้แก่พูดวิญญาณบรรพวิญญาณและเอกวิญญาณ เกี่ยวพันถึงการควบคุมพลังธรรมชาติสำหรับสามด่านสุดท้ายเจ้ายังไม่จำเป็นต้องทราบในยามนี้ พลังธรรมชาติเป็นพลังแห่งธรรมชาติที่แฝงอยู่ในทุกสรรพสิ่งพลังธรรมชาติทั้งหลายเช่นธาตุทั้งห้าได้แก่ทองไม้น้ำไฟและดินรวมทั้งธาตุลมและสายฟ้า ทั้งหมดเป็นพลังธรรมชาติที่แสดงคุณสมบัติของพลังให้เห็นได้ทั่วไป พลังธรรมชาติอื่นๆเช่นน้ำแข็งคำสาปมิติและแม้กระทั่งชะตาที่สำนักชะตาลิขิตข้าฝึกปรือก็ล้วนเป็นพลังธรรมชาติเช่นกัน วิญญาณของแต่ละคนจะมีคุณสมบัติดั้งเดิมซึ่งจะบ่งบอกว่าเข้ากันได้กับการฝึกปรือพลังธรรมชาติประเภทใด คุณสมบัติดั้งเดิมของวิญญาณจะมีความเข้ากันต่อพลังธรรมชาติอย่างน้อยหนึ่งจนถึงหลายประเภท เมื่อบรรลุด่านพูดวิญญาณเจ้าจำต้องเลือกพลังธรรมชาติหนึ่งประเภทเพื่อฝึกปรือ พลังธรรมชาติที่เลือกนี้จะเป็นพลังที่ติดตัวไปตลอดชีวิตซึ่งจะกลายเป็นธาตุที่เจ้าควบคุมได้คล่องแคล่วที่สุด และแน่นอนเมื่อพลังฝีมือเจ้าสูงขึ้นก็จะสามารถเลือกฝึกปรือพลังธรรมชาติประเภทอื่นได้อีก ที่จริงหลังจากเจ้าบรรลุด่านพูดวิญญาณเคล็ดการฝึกปรือพลังวิญญาณก็ยังเป็นเช่นเดิมเพียงแต่เพิ่มเติมการซึมซับพลังจากธรรมชาติ ระหว่างการฝึกปรือเจ้าต้องใช้วิญญาณของตนสัมผัสพลังธรรมชาติรอบตัวที่เข้ากันกับคุณสมบัติวิญญาณเจ้า จากนั้นจึงดึงดูดเข้าสู่ร่างเพื่อฝึกฝนร่างกายและวิญญาณให้คุ้นเคยต่อพลังธรรมชาติ เมื่อใดที่วิญญาณเจ้าคุ้นเคยและใกล้ชิดพอก็จะสามารถควบคุมพลังธรรมชาติเพื่อเสริมพลังของตัวเจ้าเองได้ ไปหยุนเฟยนิ่งงันพยายามซึมซับข้อมูลที่ได้รับมา ผ่านไปเนิ่นนาน ไปหยุนเฟยจึงเงยศีรษะขึ้นถามอีกครา โปรดอธิบายเรื่องวัตถุวิญญาณและเคล็ดวิญญาณแก่ข้าได้หรือไม่ เจ้ากลับไม่รู้เรื่องราวอันใดจริงๆชายชราสั่นศีรษะกล่าวต่อ วัตถุวิญญาณแบ่งออกเป็น3ชั้นได้แก่นภาปฐพีและมนุษย์ แต่ละชั้นแบ่งเป็น3ระดับได้แก่สูงกลางและต่ำเคล็ดวิญญาณก็เช่นเดียวกันแบ่งออกเป็น3ชั้น3ระดับ ทวนที่ข้ามอบให้เป็นวัตถุวิญญาณชั้นปฐพีระดับต่ำเป็นทวนที่บรรจุด้วยพลังธาตุไฟที่ทรงพลังมหาศาล ทว่าเจ้ายังไม่เข้มแข็งพอที่จะปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาได้เมื่อเจ้าบรรลุด่านภูตวิญญาณก็จะสามารถใช้งานได้อย่างแท้จริง นับว่าประจวบเหมาะนักที่เจ้าหวังจะเข้าร่วมสำนักช่างประดิษฐ์จึงต้องเลือกฝึกปรือพลังธาตุไฟเมื่อเป็นเช่นนี้ทวนเล่มนี้ก็นับว่าเหมาะสมกับเจ้าแล้ว ไปหยุนเฟยมองดูทวนเปลวอัคคีในมืออย่างพิจารณา สามารถแบ่งเป็น3ชั้นคือนภาปฐพีและมนุษย์เมื่อทวนเปลวอัคคีคือสมบัติตกทอดระดับต่ำซึ่งตรงกับชั้นปฐพีระดับต่ำก็หมายความว่าชั้นมนุษย์ก็คือหายากดังเช่นหนามทานน้ำแข็งและกรอบวิญญาณไหมทอง แล้วหากเป็นชั้นนภาเล่า น่าสงสัยนักว่ากระบวนการอัปเกรดจะเรียกชั้นนี้ว่าอย่างไร ขณะพึมพำไปหยุนเฟยพลันนึกถึงบางสิ่งได้จึงเงยศีรษะขึ้นกล่าวด้วยท่าทีกระดากอาย จริงสิผู้อาวุโสข้าติดค้างท่านมากมายแต่กลับยังไม่ทราบชื่อท่าน ชายชราแสดงท่าทีประหลาดใจก่อนจะก่นด่าอย่างยิ้มแย้ม เจ้าเด็กเหลือขอถึงยามนี้ค่อยนึกออกว่าควรถามชื่อข้า บอกต่อเจ้าก็ได้ข้ามีนามว่าเกออี้หยุนนามนี้นับว่าโด่งดังไปทั้งแผ่นดินวันข้างหน้าหากเจ้าเผชิญปัญหาเล็กน้อยข้าให้เจ้าอ้างชื่อไปขู่ขวัญผู้คนได้ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสมาก เมื่อถูกคาดเดาความคิดออก ไปหยุนเฟยจึงได้แต่หัวเราะอย่างกระอักกระอ่วน เอาล่ะข้ายังมีเรื่องให้สสางอีกจึงต้องไปในบัดดล โดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าเกออี้หยุนพลันลุกขึ้นอย่างกระทันหันกล่าวแก่ไปหยุนเฟย เด็กเอ๋ยเจ้าต้องเติบโตให้เร็วขึ้นอีกอย่าได้ทำให้เราผู้เฒ่าต้องผิดหวัง หลังกล่าววาจาจบก็หันกายจากไปโดยไม่ลังเลเพียงกระพริบตาไม่กี่คราก็หายลับไปในความมืดของรัตติกาล ไปหยุนเฟยนิ่งงันไปชั่วขณะ แม้แต่จะตอบสนองอันใดก็ยังไม่ทัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ